สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับในปัจจุบันคงจะเคยเห็นคนที่เขาท้อแท้ หมดกำลังใจ ซึมเศร้า หรือกำลังเผชิญปัญหาอะไรสักอย่างอยู่ในชีวิต แล้วเราอยากจะช่วยเขา เราอยากจะให้กำลังใจเขา แต่เราไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะต้องทำยังไงให้เขาดีขึ้น หรือบางครั้งเนี่ยเคยมีประสบการณ์ว่าไปพูดแล้วทำให้สถานการณ์มันแย่ลงอีกนะครับ เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแบ่งปันหลักการแล้วก็วิธีส่วนตัวที่เกิดจากการที่ผมดูแลคนไข้มาเป็นระยะหนึ่งนะครับทำให้ผมพอจะจับหลักบางอย่างได้ เวลาที่เราไปพูดกับเขาเนี่ยอาจจะทำให้เขามีโอกาสที่จะดีขึ้นได้ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจที่มันค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับหลายสถานการณ์นะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอพูดไว้เลยว่ามันไม่มีคำพูดสำเร็จรูปที่เราพูดประโยคนี้พูดคำคำนี้ออกไปแล้วคนไข้เนี่ยจะรู้สึกดีขึ้น หรือว่าคนที่อยู่ในครอบครัวเราคนรักของเราเพื่อนของเราที่กำลังมีปัญหาเนี่ยใจยินคำนี้ไปปุ๊บดีขึ้นทันที อันเนี้ยไม่มีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือความจริงใจนะครับ อย่างน้อยทุกท่านเนี่ยผมเชื่อว่ามีความจริงใจ มีความต้องการที่อยากจะช่วยอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นคงไม่อยากจะฟังคลิปนี้ถูกไหมครับ ทุกท่านเนี่ยอยากจะช่วยเหลือเพื่อน อยากจะช่วยเหลือพ่อแม่ อยากจะช่วยเหลือคนที่รู้จัก นี่คือประการแรกที่ทุกท่านมีเป็นคุณสมบัติในทุกคนอยู่แล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลย สิ่งแรกนะครับคือการสร้างบรรยากาศที่มันเหมาะสมกับการพูดคุยนะครับ สร้างบรรยากาศเนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องไปเปิดเพลงนะครับ พาไปที่ที่มันสวยหรูแต่อย่างใดนะครับ แต่ขอให้มันเป็นที่ที่เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถระบายความรู้สึกออกมาได้นะครับ โดยที่ไม่เคอะเขิน ไม่รู้สึกว่ามีคนอื่นคอยฟังเขาอยู่ หรือไม่รู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งแวดล้อมของเขาเนี่ยมันเสียงดังจังเลย ถ้าเราไปเล่าอยู่ตรงแบบร้านอาหารข้างทางที่เสียงดังๆคนเยอะๆ อันนี้คงไม่เหมาะสมถูกไหมครับ เราอาจจะลองเลือกสถานที่บางอย่าง เช่นอาจจะเป็นห้องที่มันว่างๆไม่มีคนอยู่ในนั้นนะครับ หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ตอนแรกพอเรารู้แล้วว่าเอ๊ะเราจะคุยกับเขาที่ไหนดี ทีเนี้ยเราลองไปสังเกตคนเหล่านี้ดูนะครับ หลายครั้งนะครับที่คนเหล่านี้เนี่ยไม่กล้าพูด ไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น มีเหตุผลต่างๆมากมาย เขาอาจจะรู้สึกว่าถ้าขอความช่วยเหลือไปเนี่ยมันจะแสดงถึงความอ่อนแอ แสดงถึงว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่สู้นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นเนี่ยคนเหล่านี้นะครับ ถ้ามีคนมาพูดด้วยก่อน ถามด้วยก่อนนะครับเขามักจะมีโอกาสเปิดใจให้คุณนะครับอย่างน้อยๆมันก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำเลยนะครับคือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสังเกตได้ว่าเอ๊ะคนเนี้ยที่เป็นเพื่อนเราวันนี้เขาดูไม่ค่อยสดใสเลย ช่วงนี้เขารู้สึกว่าทำไมพฤติการพฤติกรรมต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไป นะครับข้าวที่ปกติเคยชอบกินก็ไม่กินนะครับออกไปกับเพื่อนก็ไม่ค่อยออกรู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่นะครับอันเนี้ยบางทีเราต้องขอคุยกับเขาส่วนตัวนะครับก็อาจจะต้องไปบอกว่าเฮ้ย รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย เราไม่แน่ใจนะว่าเราคิดถูกหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่านายเหมือนมีปัญหาอะไรสักอย่างที่มันลึกๆอ่ะเรา พอจะคุยด้วยกันได้ไหมนิดนึง นะฮะก็จะพูดทำนองนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นคุณก็ลองเลือกสถานที่ที่มันเหมาะสมนะครับมีความสงบพอสมควรอันนี้คือสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับความจริงใจเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับสถานที่ต่อมา หลังจากนั้นเนี่ย คุณรู้ไหมครับว่า คำถามที่ทุกคนพูดอ่ะเหมือนกันหมดก็คือเอ๊ะเวลาจะปลอบใจอ่ะไม่รู้จะพูดว่าอะไร ไม่รู้จะพูดว่าอะไร ไม่ต้องพูดครับ การรับฟังต่างหากล่ะที่มันสำคัญกว่าการพูด รับฟังเนี่ยไม่ใช่แค่ ยืนนั่งแล้วก็จ้องหน้าไปเรื่อยๆหรือว่าหันไปหันมาไอ้อย่างเงี้ย ไม่ได้รับฟังนะครับรับฟังจริงๆเนี่ยคือการฟังทั้ง ภาษากาย นะครับแล้วก็ หูฟังด้วย เวลาคนเราเนี่ยตั้งใจฟังใครสักคนนะครับ คนพูดเนี่ยเขาจะจับได้ใช่ไหมสมมุติว่า ถ้าเราตั้งใจฟังเนี่ยเรามักจะโน้มตัวไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ จ้องไปที่ผู้พูดนะครับ แล้วอาจจะมีการพยักหน้าเป็นบางครั้งเพื่อเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดอืมเข้าใจ หรือคุณอาจจะไม่ต้องบอกอะไรก็ได้ตั้งใจฟังเขาอย่างเดียว นะครับภาษากายสำคัญถ้าเกิดว่าคุณลองคิดดูสมมุติว่าผมกำลังฟังคุณพูดอยู่แล้วผมหันผมทำอย่างเงี้ย หันไปมองอย่างอื่นหรือใครเดินเข้ามาก็โบกมือนะหรือว่าเล่นมือถือตัวเองไปเรื่อยๆคนพูดเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ได้ตั้งใจฟังเรานี่นะถึงแม้ว่าหูจะฟังอยู่ก็ตามถูกไหมแต่ภาษากายมันไม่ใช่นะครับแล้วบางทีพอฟังไปนานๆเหม่อ มองหน้าเออเริ่มเริ่มพูดเลอะเทอะแล้วก็จากการมองหน้าก็เริ่มไปมองเพดานมองพื้นเริ่มหมุนปากกาเริ่มแคะแกะเกาถูกไหมครับไอเนี้ยคนพูดเขาก็จะแบบ เฮ้ยฉันไม่พูดดีกว่า พูดไปเนี่ย ก็ไม่ไม่สนใจหรอกถึงแม้ว่าปากเขาอยากจะช่วยนะแต่ว่า จากที่เราเห็นเนี่ยไม่เห็นอยากจะช่วยเราเลยไม่ได้อยากฟังเลยนะครับดังนั้นเนี่ยลองนั่งโน้มตัวไปข้างหน้านิดหนึ่งถ้าอยู่ใกล้ๆกันอ่ะจะดีนะครับโน้มตัวไปข้างหน้านิดหนึ่ง นะ ฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็พยักหน้าเป็นครั้งคราวไปขึ้นอยู่กับว่าเขาพูดอะไรที่เราเห็นด้วยไหมนะครับฟังให้ดีไม่ต้องพูดอะไรถ้าพูดไม่เป็นไม่ต้องพูดฟังเฉยๆแล้วคุณรู้ไหมครับว่าหลายครั้งเนี่ยแค่เขาพูดให้คุณฟังแล้วคุณตั้งใจฟังเขาก็ดีขึ้นแหละ นะ ต่อมา สิ่งที่คุณต้องทำนะครับคือให้เขาระบาย ให้เขาระบายไปทั้งเรื่องเลยนะครับคุณต้องมีเวลาเพียงพอนะดังนั้นนอกเหนือจากการหาสถานที่ที่มันเหมาะสมแล้วจะต้องเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ทั้งคุณและเขาไม่ต้องรีบไปไหน นะครับ ไม่ต้องรีบไปไหน คุณนั่งคุยกับเขามีเวลานะให้เขาพูดไปเรื่อยๆ การพูดเนี่ยหลายๆคนนะครับผมบอกเลยเขามีปัญหาอยู่ในใจ แต่เขาไม่รู้จะพูดให้ใครฟัง เขากลัวว่าพูดไปเดี๋ยวก็โดนด่า พูดไปเดี๋ยวก็มีคนมาว่าเขานะครับพูดไปเดี๋ยวก็มีคนเสนอแนวทางอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้อยากจะฟังนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้รับฟังที่ดีปล่อยให้เขาระบายความในใจออกมาหลายครั้งเนี่ยมันเป็นการยกภูเขาออกจากอก มันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออในโลกเนี้ยก็ยังมีคนที่เข้าใจเขายังมีคนที่รับฟังเขาแล้วยังมีคนที่พร้อมจะแบ่งปันเรื่องราวในวันแย่ๆกับเขา นะครับแค่นี้เลย แน่นอนบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเออเรานะควรจะต้องถามเขาเป็นช่วงๆนะครับ คุณสามารถถามได้แต่อย่า ไปขัดเวลาที่เขาพูดเด็ดขาด นะครับอย่าขัด ให้ถามเป็นครั้งคราวได้นะเล็กๆน้อยๆนะฮะ ที่สำคัญ อย่าใส่ความคิดตัวเองเข้าไป อย่าไปตัดสินนะครับคำพูดบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์ในบางกรณีแต่มันก็อาจจะเป็นโทษสำหรับบางกรณีเช่นสมมุติคุณรับฟังคนหนึ่งที่เขามีปัญหาชีวิตแล้วคุณบอกบอกเขาว่า เฮ้ยเนี่ยไม่เป็นไรหรอก ฉันก็เคยผ่านมาก่อน เนี่ยสมัยก่อนตอนที่ทำงานก็โดนหัวหน้าด่าประจำอ่ะเนี่ยผ่านมาได้เลยเฮ้ยเพื่อนๆเขาก็ผ่านกันได้หมดทุกคนนั่นแหละเนอะแกก็ต้องผ่านได้ บางคนเนี่ยได้คำพูดนี้ไปก็รู้สึกว่าเออจริง แต่บางคนตรงกันข้ามครับได้ฟังคำพูดแบบนี้ออกมา แต่ฉันไม่เก่งฉันไม่ได้อย่างแก ฉันทำไม่ได้ ฉันผ่านไม่ได้ เครียดกว่าเดิมนะครับดังนั้นคำพูดคำเดียวกันเนี่ย สองสถานการณ์ ได้ไม่เหมือนกันนะครับ การที่คุณจะรู้ว่าคำพูดแบบไหน มันทำให้คนบางคนดีขึ้นได้แต่ในขณะเดียวกันทำให้อีกคนหนึ่งแย่ลง อันเนี้ยต้องอาศัยประสบการณ์ต้องอาศัยการที่คุณรู้จักคนคนนั้นมาดี นะครับ แน่นอนว่าผมไม่มีคำพูดที่มันสามารถเลือกมาพูดแล้วมันได้ทุกสถานการณ์เหมือนกันเพราะว่าคุณลองดูสิครับคำพูดประโยคเดียวกันสองสถานการณ์สองคน มันยังให้ผลที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นถ้าคุณไม่แน่ใจ ยังไม่ต้องพูดครับรับฟังเขาเฉยๆก็ได้นะฮะ ที่สำคัญนะครับ บางทีเนี่ย คุณลองถามให้เขาสะท้อนความรู้สึกตัวเองหรือลองถามเขาถึงวิธีที่เขาอยากจะทำเช่น ถ้าเกิดว่าเขาเล่าอะไรให้คุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่า ในหัวคุณมองเขาอืม เขาน่าจะรู้สึกเศร้าหรือหงุดหงิดหรืออะไรสักอย่างอยู่นะเราแทนที่จะไปบอกอย่างนั้นตรงๆแล้วก็ลองว่า เออแล้วแล้วแกรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ เห็นว่าเป็นยังไง ให้เขาพูดนะครับ หรือบางทีเราก็ลองถามเขาไปเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า อืมจากที่ฟังมาเนี่ยน่าเห็นใจนะ แล้วเอาอย่างนี้อยากจะรู้ว่าในความคิดแกเนี่ย ทำยังไงดี มีมีอะไรไหมที่คิดว่าอยากจะทำ ถ้าเป็นปัญหาแบบนี้ นะ คือคุณรู้ไหมครับว่าคนที่แก้ปัญหาตัวเองได้ดีที่สุด แล้วก็แก้กำลังใจของตัวเองที่มันตกต่ำได้ดีที่สุด ก็คือตัวของคนที่เขาขาดกำลังใจเองนี่แหละ คำพูดซึ่งมันจะมีพลังมากที่สุดไม่ได้มาจากคนอื่นแต่มันต้องมาจากตัวของคนคนนั้นเอง แล้วคุณจะทำยังไงให้เขาสามารถพูดคำคำนั้นออกมาได้อันนี้คือศิลปะส่วนตัว สิ่งที่คุณต้องทำนะครับคือการสะท้อนความรู้สึกสะท้อนวิธีการแก้ปัญหาซึ่งมันมาจากสมองของคนที่เขากำลังมีปัญหานี่แหละให้เขาพูดมันออกมานะครับเพราะว่าคุณรู้อะไรไหมครับว่าคุณไม่มีทางเข้าใจคนทุกคนได้ คนทุกคนไม่เหมือนคุณดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาของคุณ ส่วนตัวของคุณหรือวิธีการแก้ปัญหาของเพื่อนหรือของคนอื่นที่คุณเคยจำมาได้เอาไปพูดกับคนคนนั้นเนี่ย บางทีมันก็ได้แต่บางทีมันไม่ได้แล้วมันทำให้แย่ลงดังนั้นเนี่ยวิธีที่จะทำให้ถูกต้องตลอดเวลาคือวิธีการแก้ปัญหาของคนคนนั้นครับคุณต้องหาทางพูดมันออกมาได้ หาทางให้เขาบอกมันออกมาโดยการสะท้อนความรู้สึกของเขาแล้วก็โดยให้เขาเนี่ยลองบอกวิธีในการแก้ปัญหามา แต่แน่นอน มันก็ต้องเจออีกสองกรณีถ้าให้เขาพูดออกมาบางคนก็จะบอกว่าเออไม่รู้ว่าทำไงดีอะ เนี่ยเซ็งไม่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างนี้ไงดี นะครับถ้าในกรณีแบบนี้คุณต้องลองถามอีกคำหนึ่งก็คือว่า เอาอย่างนี้ไหม เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยจะช่วยนายได้แค่ไหนนะแต่ลอง ลองรับฟังวิธีของเรานิดหนึ่งเผื่อว่ามันจะพอช่วยเหลือได้บ้างนะครับอันนี้คุณก็สามารถ ลองบอกไป นะครับเวลาคุณพูดอย่างเงี้ยคนคนพูดเนี่ยคนฟังนะครับ คนฟังกับคนพูดมันไปด้วยกันถูกไหม คนพูดเพื่อนคุณที่พูดให้คุณฟังเนี่ย คุณให้โอกาสเขาในการคิดวิธีแก้ปัญหาแต่พอคุณเห็นว่าเขาแก้ไม่ได้แล้วเนี่ยคุณก็เสนอตัวว่า เออเรามีวิธีที่อยากจะแก้อยากจะให้ทดลองดูนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เอาวิธีการแก้ของเราเนี่ยยัดเยียดให้เขาเราถามเขาก่อนนะครับว่าเออเนี่ยมันมีวิธีหนึ่งนะที่เรามองว่ามันอาจจะได้ผลก็ได้นะ ลองฟังดูหน่อยก็ไม่เสียหายอย่างน้อยๆมันก็เป็นอีกทางหนึ่งอย่างน้อยๆเราก็มีอีกหัวหนึ่งที่ช่วยคิดนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราพอจะช่วยเขาได้ แต่อีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าฝ่ายนั้นเขาบอกมาแล้ววิธีการแก้ปัญหาของเขามันไม่ถูกต้องเลย เช่นว่า เฮ้ยไม่รู้จะทำไงแล้ว เนี่ยอยากจะไป กินยาให้มันรู้เรื่องไปเลยกินยาแล้วหลับไม่ต้องตื่นเลยกินยาแล้วก็ไปเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ากรณีแบบนี้เนี่ย บางทีนะฮะเราอาจจะต้องอาศัยจิตแพทย์เข้าช่วยแหละนะครับถ้ามันหนักขนาดนั้นเลยนะฮะถ้าหนักขนาดถึงขั้นชีวิตเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญละ ถ้าในกรณีแบบนี้นะ เราอาจจะต้องลองคุยกับเขานิดหนึ่งว่า เออนายเรารู้สึกว่าทางออกเนี่ย มันลำบากจริงๆเข้าใจเลยว่ะ เอาอย่างนี้ ตอนนี้เนี่ย เรารู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะ เกินกำลังของพวกเราไปแล้วแหละแต่ว่าเรามีหนทางอื่นอย่างน้อยๆก็ทดลองก่อนที่เราจะไปทำอะไรแบบนั้นละกันเอางี้ไหมเดี๋ยว เราสองคนเนี่ยไปหาจิตแพทย์พร้อมกันเดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อน เราไปเป็นเพื่อนไม่ต้องกลัวว่าจิตแพทย์เนี่ยเขาจะจ่ายยา นะถ้าจ่ายยามาไม่กินไม่เป็นไรเราคุยกับเขาได้ เราต้องเราต้องบอกเพื่อนเราไว้ก่อนนะครับว่า เวลาที่ไปหาจิตแพทย์เนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าไปหาแล้วเขาต้องบอกว่าเราบ้า ไปหาแล้วคนรอบข้างเขาจะมองยังไงเฮ้ยไอตัวประหลาดนี่ไปหาไปหาจิตแพทย์ไว้ให้มันบ้ามันเพี้ยนไว้อย่างเงี้ยครับแล้วอีกอย่างที่สามก็คือเขากลัวเขาต้องกินยาเพราะว่าเวลามีคำว่ายา ปุ๊บเนี่ย ฉันเป็นโรคจิตป่าวะต้องกินยายาจิตเวชนี่ละเว้ย ต้องกินไอ้ของแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวถ้าเกิดมันกินแล้วสมองช้าลงแล้วอะไรไม่แย่ลงอย่างเงี้ยหรือว่าคนอื่นเขารู้ว่าฉันกินยาตรงนี้อยู่มันไม่แย่หรอนะครับ คุณก็ต้องพูดให้เขาสบายใจนิดหนึ่งว่าไม่เป็นไรเราเนี่ยไปด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปคุยด้วยกันถ้าเกิดว่าอยากจะให้รอข้างหน้าห้องเดี๋ยวรอข้างหน้าห้องแต่ถ้าเกิดอยากจะให้เข้าไปด้วยเราพร้อมเข้าไปด้วยเสมอ นะครับและที่สำคัญ ต้องบอกไว้ว่าการตัดสินใจในการรับการรักษาอยู่ที่ตัวเพื่อนนะครับ เพื่อนบอกว่าเฮ้ย ไม่อยากกินยาว่ะ ไม่เป็นไร บอกหมอได้ว่าไม่กินยา หรือเราก็เข้าไปกับเพื่อนเลย นะครับคอยเตือนเพราะบางทีเพื่อนไม่กล้าพูดกับหมอ เราก็บอก หมอครับ เพื่อนผมเนี่ยมันไม่ได้อยากกินยา พอจะมีวิธีอื่นที่ช่วยเหลือในกรณีนี้ไหม อ่าเราก็ช่วยพูดแทนเพื่อนเพราะบางทีบางคนเข้าไปหาหมอมัน อยู่กับเพื่อนก็เก่งอ่ะกล้าพูดแต่พอเข้าไปหาหมอก็เงียบพูดไม่ได้ไม่กล้าพูดเพราะว่า หมอเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่รู้จักกับคนคนนั้นมาก่อนใช่ไหมฮะเจอเป็นครั้งแรกบางทีไม่กล้าพูดไม่กล้าเปิดใจดังนั้นคุณ ที่มีสติดีอยู่ควรจะช่วยเหลือเขานะครับอันนี้คือวิธีถ้าเกิดคุณเจอเพื่อนพูดวิธีการแก้ปัญหาที่มันดู ผิดแล้วร้ายแรงมากๆแต่ถ้ามันผิดนิดๆหน่อยๆเช่นแบบเฮ้ยคืนนี้ไปเมากันสักสักคืนนึงอ่าถ้ามันพอยอมรับได้ว่าโอเคถ้าเราไปเมาแล้วเออมีคนขับรถกลับบ้านนะครับ ไอ้อย่างเงี้ย ก็อาจจะพอไปด้วยกันได้นะแต่ถ้ามันหนักจนเกินไปมันมันแย่จนเกินไปอันนี้ก็จะต้องหาผู้ช่วยเหลือ หรือบางกรณีถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง เช่นเพื่อนของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหากับพ่อแม่ใช่ไหมครับ อะไรก็แล้วแต่ทะเลาะกันนะครับแล้ววิธีแก้ปัญหาของเพื่อนเขาบอกว่า ไม่อยากสนใจพ่อแม่แล้วอยากตัดพ่อตัดแม่ทิ้งเลย ย้ายบ้านหนีมาเลย ไม่เอาแล้วพ่อแม่เฮงซวยแบบนี้ไม่คุยด้วยละนะครับอันเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่า บางทีเนี่ยเป็นคำพูดประชด นะครับ บางทีเรารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันมันไม่ถูกหรอกเขาอาจจะแค่ประชดแต่เวลาอาจจะแค่ประชดมันจะเกิดปัญหาสองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือ เขาอาจจะอยากแค่ประชดในหัวเขาไม่ได้อยากทำแบบนั้นแต่เอาจริงๆพอพูดออกไปแล้วมันก็จะทำนะครับกับอีกกรณีหนึ่งก็คือพูดอย่างเดียวแต่ไม่กล้าทำมันมีได้ทั้งสองกรณีนะครับคือของพวกนี้คุณจะรู้ว่าในจริงๆเพื่อนเขาจะทำหรือไม่ทำเนี่ยมันต้องเป็นความรู้จักการอ่านคนการที่คุณรู้จักกับเพื่อนคนนั้นมานานๆคุณจะรู้ว่าเขาจะทำยังไงในกรณีแบบนั้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้เนี่ยนะครับแล้วคุณก็มีโอกาสที่เพื่อนจะเกิดได้สองแบบคือเพื่อนตัดพ่อตัดแม่แล้วก็หนีไปเลยจริงๆกับอีกแบบนึงที่เป็นไปได้ก็คือเออแค่พูดเฉยๆเราจะต้องถามเพิ่มเติมนิดนึงเออแล้ว นายมีแผนจะย้ายไปไหนเหรอ จะย้ายไปอยู่กับใคร มาอยู่กับฉันก่อนไหมอ่าอย่างเงี้ย หรือยังไงนะครับ ถ้ากรณีแบบนี้เนี่ยเราลองพูดประมาณนี้ดูซิว่าเขามีการวางแผนอะไรไหมเพราะว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างแล้วมันจะทำจริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะมีวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว เออฉันจะฉันจะปิดบัญชีตรงนี้ฉันจะไปอยู่กับเพื่อนคนนี้ฉันจะขับรถไปวันนี้อ่ะมีวางพล็อตไว้เรียบร้อยการที่วางพล็อตทุกอย่างไว้เรียบร้อยเนี่ยแปลว่ามันทำแน่ แต่ถ้าก็แบบบอกว่าเออยังไม่รู้เลยว่ะไม่รู้จะไปอยู่กับใครไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ ไม่ทำ ถ้าไม่ทำเราก็ไม่ต้องไปล้อมันว่าไม่ทำ เราบอกเฮ้ยไม่หรอกนายรักพ่อแม่นายไม่ทำหรอกเราเชื่อว่านายไม่ทำไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องพูดนะครับพอพูดไปเนี่ย มันมันทำให้บรรยากาศมันแย่ลงเหมือนกับว่าเรากำลังไปโทษเพื่อนว่ามันไม่แน่จริง นะครับอย่าพูดนะ ให้เราบอกว่าอืมเราเข้าใจตอนนี้เนี่ยนายอาจจะอยากจะห่างจากพ่อจากแม่สักนิดหนึ่งนะแต่ยังไงเขาก็เป็นพ่อแม่นายเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้ามีปัญหาตรงไหนที่อยากจะพูดกับพ่อแม่เดี๋ยวเราพูดให้แต่นายเนี่ยอยู่เฉยๆไปเลยตอนนี้อารมณ์อาจจะยังไม่ปกติเนาะเราพักผ่อนก่อนก็ได้ถ้ายังไม่อยากเจอพ่อแม่ในเวลานี้ไม่เป็นไรเราเข้าใจเพราะว่า มันก็อาจจะมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะครับก็ลองเล่าคร่าวๆแบบนี้ นะนั้นตอนนี้เรามาถึงเราสามารถเลือกบรรยากาศในการพูดถูกไหมฮะ เวลาเราต้องมีให้เขาเพียงพอเราต้องรับฟังอย่างตั้งใจทั้งฟังด้วยหูรับฟังด้วยภาษากาย เราให้เขาได้ระบายในสิ่งที่เขาพูดออกมา ระบายระบายระบาย เราจะถามคำถามได้เป็นช่วงๆนะครับ แล้วคำถามนั้นก็อาจจะต้องเป็นคำถามที่ไม่มีการชี้นำบางทีต้องเป็นปลายเปิดนะถามคำถามปลายเปิด ให้เขาคิดนะครับ พวกนี้เวลาเขาคิดเขาจะได้เป็นการเอาความรู้ความคิดของตัวเองเนี่ยออกมาข้างนอกนะครับ คนเราเนี่ยบางทีคิดวนอยู่ในหัวมันคิดไม่ออกคิดไม่ได้นะครับ แต่การที่เราให้เขาเอาออกมาข้างนอกพูดอ่ะแล้วเราคิดว่าเป็นยังไงอ่ะแล้วจะทำยังไงต่อนะครับ การที่เขาพูดมาแบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เขาเห็นภาพ และบางทีแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ อย่าลืมว่าคนที่แก้ปัญหากำลังใจได้ดีที่สุดคือตัวผู้พูดเอง ถ้ามันมาจากตัวของเขาเอง มันจะเป็นน้ำหนักคำพูดที่น่าเชื่อถือมาก แล้วสุดท้ายเขาจะเออว่ะ เฮ้ยกำลังใจก็มาจากข้างใน ฉันก็คิดได้นี่หว่า อะไรเงี้ยนะครับ พามาถึงสุดสุดท้ายแล้ว สิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการสรุป ใช่ คือการสรุป เช่น สมมุติว่าคุณคุยกับเพื่อนมาแล้วคุณบอกว่า เออว่ะ จากที่เนี่ยคุยมาทั้งหมดเลยนะ อันนี้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ คุณให้เพื่อนระบายทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องพูดแทรก ห้ามพูดแทรก พูดมาจบแล้ว คุณก็นั่งกับเพื่อนบอกว่า เออว่ะ เนี่ย จากที่คุยมาทั้งหมด ถึงตอนนี้นะ เรารู้สึกว่าปัญหาของนายเนี่ย คืออะไรนะ ก็เล่าเล่าให้เขาฟังนะครับ เช่นอาจจะเป็นปัญหาว่า อืม มีปัญหากับพ่อแม่ อันนี้ถูกไหม อ่า เป็นการยืนยันว่ามันถูกแน่ๆ หลังจากนั้นก็ลองบอกว่า เออ แล้วเนี่ย เท่าที่ฟังดูนะ จากความรู้สึกเนี่ย นายอยากแก้ปัญหาแบบนี้ อ่ะ นี่เป็นวิธีนะฮะ แล้วพอแก้ปัญหา ถ้ามัน ถ้ามันจบสวย จบตรงนี้ จบเลย ง่ายๆ นะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าปัญหามันใหญ่เกินไป อาจจะจำเป็นจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการช่วย เราบอกว่า เออ จากที่นายเล่ามาทั้งหมดเนี่ย เราว่าปัญหานายมันหนักเลยนะ เราเห็นใจมากเลย ไอ้สิ่งที่เจอมาเนี่ย อื้อหือ โหดมหาหิน เป็นเราเราก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละ เนาะ แต่เรารู้สึกว่านายพอจะมีวิธีในการแก้ไขปัญหาอันนี้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องการคนที่เขาเก่งกว่าเรา คนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราในการมาช่วย เราว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราอาจจะลองปรึกษาเพื่อนอีกคนหนึ่งไหม หรือถ้าในอีกกรณีก็คือลองไปคุยกับจิตแพทย์ไหม เดี๋ยวเราไปด้วย ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเนาะ เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างนะครับ การพูดแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจตรงกันกับสิ่งที่อีกคนหนึ่งต้องการจะสื่อนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เข้าใจไม่ตรงกันแล้วเราก็แล้วเราแนะนำอะไรไปอ่ะ มันมักจะได้ผลที่ไม่ค่อยดีกลับมานะครับ การที่เราพูดให้เราเข้าใจตรงกับเขา ให้เขาระบายความในใจออกมา ให้เขาเป็นผู้ที่สรุปวิธีในการแก้ปัญหานะครับ แล้วให้เขา สร้างกำลังใจของตัวเองขึ้นมาด้วยคำพูดของตัวเอง อันเนี้ยคือที่สุดของที่สุดแหละนะครับ เวลาที่ผมคุยกับคนไข้ที่ต้องการกำลังใจเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการเหล่านี้นะครับ แต่แน่นอนมันไม่ใช่ของง่าย นะครับ และเราทำครั้งแรกๆอาจจะมีการผิดพลาดบ้าง ผมก็เคยพูดกับคนไข้พูดไปแล้วมันรู้สึกทำไมเขา เขาทำหน้าเจื่อนเขารู้สึกมันไม่ใช่แล้ว ถ้าคุณสังเกตเห็นแบบนี้นะคุณต้องกลับลำแล้ว นะคุณอาจจะต้องบอกว่า เออเราไม่แน่ใจว่าเราพูดอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเนาะหรือว่าบางทีวิธีในการแก้ปัญหาที่เราแนะนำให้นายฟังเนี่ยมันอาจจะ ไม่ค่อยเหมาะสม เอางี้ไหมเดี๋ยวเราลองเราลองดูซิว่าไอ้นายอยากจะแก้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองค่อยๆช่วยกันคิดนะครับเราต้องสังเกตภาษากายของคนฟังเราด้วยนะคือตอนคุณพูดอยู่คุณก็ต้องสังเกตเขานะครับตอนที่เขาพูดอยู่คุณก็ต้องตั้งใจฟังเนาะ โอเควันนี้ผมก็มาพูดแค่นี้นะครับแล้วก็หวังว่าทักษะนี้จะพอเป็นประโยชน์บ้างกับหลายๆคนนะครับเพราะว่าผมคิดเลยว่าในชีวิตหนึ่งเนี่ยทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะให้กำลังใจคนรอบข้างได้ แล้วมันก็จะทำให้สังคมของเราเนี่ยนะมีความสุขทุกคนถ้าอยู่รอบตัวคุณมีความสุขตัวคุณนั่นแหละครับก็จะเป็นคนที่มีความสุขเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเจอความทุกข์ยากนะครับถ้าใครมีอะไรมาแชร์ก็แบ่งปันกันได้นะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ